จ้างเหมาเฉพาะค่าแรงประหยัดกว่า จ้างทั้งของทั้งแรงจริงหรือคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมช่างซูนสุพจน์ผมขาวนะครับ จากที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินว่าการสร้างบ้านสักหลังเนี่ยเวลาเราจ้างเหมาเฉพาะค่าแรงเนี่ย มันจะประหยัดกว่าการจ้างทั้งของทั้งแรง เพื่อนๆได้ยินมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ จริงหรือเปล่า วันนี้ผมก็จะมาไขข้อข้องใจ นั้นครับว่าจริงหรือไม่จริง คำตอบก็คือ จริง แล้วก็ไม่จริง ครับผม เพื่อนๆอาจจะงงกันว่าจริงกับไม่จริงคือยังไงนะครับ ผมจะแยกเป็นอย่างนี้ครับผมจะอธิบายว่าเป็นอย่างนี้ กรณีที่1จริง เวลาเราจ้างเหมาเฉพาะค่าแรงมักจะประหยัดกว่าการจ้างเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับแต่มีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็คือว่าหากเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะจ้างเหมาเฉพาะค่าแรงเพื่อนๆนะครับต้องมีความรู้ระดับหนึ่งนะครับในการ ถอดของนะครับ ถอดแบบถอดของออกมาให้ได้ ถอดแบบ BOQ กับ ถอดแบบถอดของไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคืองานก่ออิฐฉาบปูน เพื่อนๆต้องมีความรู้นะครับว่าการก่ออิฐ1ตารางเมตรเนี่ยการก่อผนัง1ตารางเมตรเนี่ยใช้อะไรบ้าง ซึ่ง มันก็จะประกอบไปด้วยอิฐนะครับซึ่งอิฐมันก็มีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นอิฐมอญอิฐมวลเบาอิฐ บล็อกอิฐแดงอิฐผสานอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งวิธีการคำนวณมันก็แตกต่างกันไป จากอิฐก็มีอะไรครับมีทรายมีปูนใช่ไหมครับ มีปูนแล้วต้องมีอะไรอีกก็ต้องมีหินใช้สำหรับเทเอ็นใช่ไหมครับหินก็มีขนาดแต่ละเบอร์ที่แตกต่างกันไปใช้ไม่ถูกต้องอีกหินก็มีตั้งแต่ 3/8 1/2 4/5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมีหินก็มีเหล็กใช่ไหมครับใช้เหล็กอะไรเหล็กมันก็มีตั้งแต่เหล็ก6มิลเหล็ก9มิลเหล็ก10มิลเหล็ก12มิลขึ้นอยู่กับว่าวิศวกรที่ออกแบบนะครับใช้เหล็กอะไรในการเทเสาเอ็นเมื่อเทเสาเอ็นยังไม่พอนะครับเวลาเราจะฉาบ เราก็ต้องติดตะข่ายเพื่อการร้าวระหว่าง มุมประตูหน้าต่างนะครับ ตะข่ายตัวนั้นก็มีเบอร์อีกนะครับเบอร์ ความถี่ตา1นิ้วตา2นิ้วตา3นิ้วตา4นิ้วถ้าเพื่อนๆไม่มีความรู้ในด้านนี้นะครับคือไม่สามารถที่จะถอดออกมาว่าการก่อผนัง1ตารางเมตรเนี่ย ใช้อิฐบล็อกเท่าไหร่ใช้ปูนกี่ถุงใช้ทรายกี่ลำใช้หินเบอร์อะไร ต้องสั่งมาเท่าไหร่ใช้เหล็กเส้น ขนาดเท่าไหร่กี่เส้นใช้ อะไรตะข่ายเบอร์อะไรกี่ม้วนต้องตัดความหนาเท่าไหร่ใช้ปูนฉาบ ยี่ห้ออะไรปูนฉาบมันก็มีตั้งแต่ ยี่ห้อเสือ ยี่ห้อ ตาช้างตาเพชรตาตั๊กแตน นะครับโอ้โหมีมากมายหลายชนิดนะครับเราสามารถประหยัดได้ถ้าเราจ้างเหมาเฉพาะค่าแรงแต่ว่าก็ต้องถามเพื่อนๆดูนะครับว่าเพื่อนๆมีความรู้มากพอหรือเปล่าที่จะสามารถถอดของออกมา เป็นส่วนเป็นส่วนแล้วก็สั่งของมาให้ช่างทำงานนะครับถ้าเพื่อนๆอยากประหยัดเพื่อนๆก็ต้องลงทุนในด้านความรู้นะครับ ลงทุนในด้านความรู้ไม่พอก็ต้องมีเวลาในการสั่งของใช่ไหมครับต้องมีเวลาในการไปดูของต้องมีรถกระบะอีกเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆ ไม่มีความรู้ไม่มีเวลาไม่มีรถ ซื้อของเพื่อนๆจ้างเหมาไปเถอะครับ เพราะว่ามันก็ประหยัด ไปไม่กี่บาทแล้วครับแถมเราต้องมานั่งปวดหัวด้วยนี่คือคำตอบที่ว่าจริงนะครับสามารถประหยัดได้ สำหรับคำตอบที่ว่า ไม่จริงนะครับจ้างเหมาเฉพาะค่าแรงประหยัดกว่าจ้างทำของทางแรงไม่จริงก็คือ ราคาวัสดุ กระโดดจนโอเวอร์มากเกินไปนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เห็นได้ชัดในขณะนี้เลยในต้นปีมกราที่ผ่านมานะครับเหล็กตัว C นะครับเส้นละ800 บาทมาถึงปัจจุบันนะครับผ่านมา7 เดือนเดือนกรกฎาคม2564นะครับเหล็กตอนนี้เส้นละ 1,300 ถึง 1,500 นะครับเหล็กตัว C ขนาดเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้น เพื่อนๆนะครับที่จ้างผู้รับเหมาอยู่ตรงนี้ตอนนี้แล้วเขากำลัง มุงโครงหลังคาอยู่แล้วเขาไม่ทิ้งงานแสดงว่าผู้รับเหมาเนี่ยมีความรับผิดชอบมากเห็นไหมครับว่าเหล็กอ่ะมันพุ่งจาก800นะครับ800พุ่งมา 1,400 กี่เปอร์เซ็นต์ครับเกือบ 100% เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเซ็นสัญญาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา แสดงว่าเราได้กำไร เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจ้างเฉพาะค่าแรง ไม่ได้ ประหยัดเสมอไป นะครับ อย่างที่บอกนะครับผู้รับเหมาที่ทำงานให้กับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ถ้าเขายังไม่ทิ้งงานนะครับเพราะว่าราคาเหล็กกระโดดนี่ครับ แสดงว่าเขามีความรับผิดชอบมากควรจะเก็บไว้ให้ดีนะครับ ก็ สรุปนะครับนี่ก็เป็น คำตอบที่ว่าจ้างเหมาเฉพาะค่าแรงประหยัดกว่าจ้างทำของทั้งแรงหรือไม่คำตอบก็คือจริงและไม่จริง นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะประหยัด นะครับอยากจะประหยัดโดยเฉพาะจะอยากจ้างเฉพาะค่าแรงนะครับแต่เพื่อนๆไม่มีความรู้นะครับผมก็ขอฝากช่องช่างซูน สอน ประมาณราคางานก่อสร้างนะครับในYouTube นะครับบางที Facebook มันอาจจะไม่ค่อยเด้งนะครับเพื่อนๆก็ไปติดตามนะครับผมมีสาระดีๆหรือเพื่อนๆสามารถแอด Open Line ไว้นะครับทุกๆครั้งที่ผมมีคลิปนะครับผมก็จะส่ง ไปใน Open Line ลิงก์ข้างบนนะครับลิงก์ข้างบนที่ผมฝากไว้ และก็ ผมก็ขอฝากนะครับเพื่อนๆที่กำลังมองหาผู้รับเหมาอยู่นะครับก็ขอฝาก ห้างหุ้นส่วนใส่ใจโฮมดีไซน์นะครับซึ่งเป็น ห้างหุ้นส่วนของผมเองนะครับ ซึ่งผมเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ การันตีแน่นอนว่าไม่ทิ้งงานนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคือการส่งมอบลูกค้ามาแล้ว2หลังแล้วก็มีลูกค้าที่ไว้วางใจในการ สร้างกับผมนะครับอยู่ที่อีก2หลังณตอนนี้ที่กำลังสร้างอยู่แม้ราคาเหล็กจะกระโดดผมก็ยังมีความรับผิดชอบนะครับ รับจำนวนจำกัดนะครับเพียง4หลังต่อปีเท่านั้นเพราะว่า งานที่ผมรับนะครับผมจะ ดูแลเองนะครับถ้ามากกว่านี้ผมไม่สามารถดูแลได้ พอดูแลไม่ได้นะครับ พอดูแลไม่ได้นะครับคุณภาพบ้านนะครับที่ออกมาก็จะค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าดูแลไม่ทั่วถึงผมมีความตั้งใจอยากให้เพื่อนๆนะครับได้บ้านที่ดีสักหลังเพราะว่าคนเราเก็บเงินมาทางชีวิตกว่าจะได้บ้านสักหลังเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญเท่าไหร่เพราะผมรู้ปัญหาตรงนั้นแน่นอนนะครับปัจจุบันผมก็เป็นวิศวกรนะครับแต่อาจจะเรียกว่าช่างนะครับ สุดท้ายนี้ก็ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับหลายๆคนก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ช่างซูนสอนประมาณราคาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ